ทีนี้ก็ตีฟูอะไรกันนักหนาคะไม่ทราบ ดีอกดีใจอะไรคะ จะบอกว่าสลิม มึงไม่ต้องดีอกดีใจอะไรค่ะ นะคะเพราะวันนี้มึงก็ชิบหายเหมือนกัน จากอะไรก็ดูกันเอาเองนะคะนะคะเพราะฉะนั้นพวกที่แดกแห้วจริงๆก็คือพวกที่ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเล่นงานนายกแล้วก็รัฐบาลนี่แหละ แล้วคำว่ายุบสภาเนี่ยฉันบอกว่าวันนี้พูดกันเยอะมากว่านายกควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการยุบสภา ดิฉันก็อยากจะถามเหมือนกันนะคะว่าถ้าจะต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วมันจะต้องมีแต่นายกคนเดียวเหรอคะที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบตรงนี้แล้วไอ้พวกที่มายื่นล่ะคะ วันนี้เนี่ยนะคะในที่ประชุมของ ยู เอ็น เขามีการพูดถึงกรณีที่ ทำไมนะคะยังมีการที่จะเอาผิดกับคนที่ถูกกระทำ นะคะ ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะมีการไปแจ้งความแล้วนะคะกรณีที่ใช้คลิป นะในการที่จะมาปล่อยคลิปก็คือมันผิดกฎหมายของประเทศไทย เพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันมองว่าถ้าหากว่าจะมีการตัดสินว่านายกรัฐมนตรีนี้มีความผิด มันก็เท่ากับว่าไปกระทืบซ้ำกับคนที่ถูกกระทำอยู่แล้ว แล้วโดยเฉพาะนะคะกฎหมายตรงนี้เนี่ยในบ้านในบ้านเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ยมันมีการใช้กฎหมายตรงนี้อยู่ นะคะแม้ว่าในที่สุดนะคะนายกแพทองธารจะถูกศาลตัดสินว่าอย่างไรก็แล้วแต่แต่ในความรู้สึกของคนที่ไม่ได้เกลียด หลังจากวันที่สามซึ่งจะเป็นวันที่ มีการถวายสัตย์นะคะ กรณีที่มีการทูลเกล้ากรณีที่มีการโปรดเกล้านะคะครม.ของพรรคเพื่อไทยลงมานะคะก็หลังจากโปรดเกล้าแล้ว ก็จะมีการถวายสัตย์ในวันที่สามนะคะ ซึ่งวันนั้นก็จะเป็นวันที่นายกรัฐมนตรีเองนะคะแม้ว่าจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ก็ยังเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง วัฒนธรรม ก็หมายความว่ายังคงเข้าไปทำงานได้แต่ไม่ได้ไปทำงานในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเพราะว่าถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็แค่นี้เองค่ะ โลกไม่ถล่มนะคะฟ้าดินไม่ทลายวันนี้ฝนตกเห็นไหมคะตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงเป็นต้นมาตอนนี้ยังไม่หยุดเลยค่ะในกรุงเทพมหานครนะคะ เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าการเมืองไทยเป็นอย่างนี้วนลูปอยู่อย่างนี้มาตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปี ส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะไม่ได้แปลกใจเลยเพราะว่าการไล่ล่าตระกูลชินวัตรหรือการใช้เอ่อเมื่อก่อนเราเรียกกันว่าตุลาการพิวัตรวันนี้เปลี่ยนมาเป็นนิติสงคราม มันก็ยังคงวนเวียนอยู่กับคนในตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเองนะดิฉันบอกว่าวันนี้ สำหรับตัวดิฉันเองไม่ได้แปลกใจและที่สำคัญเลยก็คือแม้ว่า ตัวของนายกจะหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่เช่นเดิมค่ะไม่ได้ถูกถอดออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีจนกว่าจะมีคำพิพากษาหรือคำตัดสินซึ่งก็จะมี เวลาให้ประมาณสิบห้าวัน สิบห้าถึงสี่สิบห้า วันในการไปชี้แจงหรือในการเข้าไป พูดง่ายๆว่าก็ก็เข้าไปแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะก็มีช่องทางในการที่จะ เขาเรียกอะไรนะคะมีช่องทางในการที่จะแบบว่ายื่น นะคะความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาต่อไปซึ่งประเด็นนี้ดิฉันบอกว่ามันก็อาจจะพลิกก็ได้
The dangerous group
นะคะ ก็คือดิฉันบอกว่า
that we're dealing with.
กรณีนี้เนี่ยถ้าเราจะมองกันแบบบ้านๆนะคะ มองกันแบบว่าไม่ต้องไปคิดถึง เรื่อง นู่นนี่นั่นให้มันให้มันมากความไม่ต้องไปยึดหลักกฎหมายแล้ววันนี้ ยึดเอาหลักกฎของกูนี่แหละนะคะก็คือ อย่างน้อยๆนะคะ แม้ให้ให้คือมีคนไปร้องนะคะแต่ต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญท่านก็รับเรื่องเอาไว้ในขณะที่ท่านรับเรื่องเอาไว้แล้วมันก็จะอยู่ในช่วงของการไต่สวนนั่นก็คือให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ในสถานะหรือในฐานะนายกไปก่อนแค่นั้นเอง ทีนี้ก็ตีฟูอะไรกันนักหนาคะไม่ทราบ ดีอกดีใจอะไรคะ จะบอกว่าสลิม มึงไม่ต้องดีอกดีใจอะไรค่ะ นะคะเพราะวันนี้มึงก็ชิบหายเหมือนกัน จากอะไรก็ดูกันเอาเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการเมืองฝ่ายไหนวันนี้ถ้า ยังคงใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงตาใครจะถึงคิวใครเพราะใครที่เห็น ความไม่ชอบมาพากลหรือ ไปเห็นอะไรที่มันสามารถร้องได้อะไรเขาก็มีสิทธิ์ไปร้อง นะคะแล้วก็ศาลท่านก็จะตัดสินยังไงก็อยู่ในดุลยพินิจแค่นั้นเองค่ะ อะไรเลยเพราะ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ฝ่ายเราเนี่ยโดน นะคะในตอนที่มีการยุบพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกลดิฉันก็ยังไม่เห็นด้วยเลย แต่ในเมื่อมันมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเราเคารพตอนนี้นายกรัฐมนตรีนาย คุณแพทองธารชินวัตรก็ประกาศยอมรับคำวินิจฉัยของศาลไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้กับประเทศชาติต่อไปส่วนสุดท้ายจะเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่า คนที่ตั้งใจทำงานนะคะ วันนี้เนี่ยคนที่กำลังดีอกดีใจเนี่ย มันก็คงจะเป็นฮุนเซนนั่นแหละค่ะ ฮุนเซนอาจกำลังนั่งกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่นะคะว่าคลิปกูแค่สิบเจ็ดนาทีกูสามารถ เอานายกลงจากเก้าอี้ได้ นะกูปล่อยคลิปไปแค่สิบเจ็ดนาที นะทำให้นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยซึ่งตอนนี้กำลังมีปัญหากับกูเนี่ย นะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วทีนี้ใครจะมาไล่บี้กูล่ะในเมื่อคู่กรณีของกูเนี่ยจะต้องถูกสั่งให้หยุดแล้วอะแต่นี่ก็เป็นทีของกูเลยไหม ไม่มีใครคิดอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้คนที่เกลียดนะก็ดีอกดีใจดิฉันจะบอกว่าใครก็ตามที่ดีอกดีใจกรณีที่แพทองธารเนี่ยนะถูกศาลสั่งให้ยุติหยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นแปลว่ามึงเป็นสลิ่มเต็มตัว และที่สำคัญก็คือมึงไม่ต้องดีใจค่ะเพราะว่าวันไหนก็อาจจะวนลูปไปหาพวกมึงเองก็ได้ นะฮะ ดิฉันบอกว่าการที่เพื่อไทยถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกกระทำมาตั้งแต่พ่อมาถึงอาแล้วมาจนกระทั่งถึงตัวของอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะจะว่าไปก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรดี นะคะตรงกันข้ามมันอาจจะทำให้นะคะวันนี้ผู้คนเนี่ยนะคะตาสว่าง ในเรื่องของการเมืองกันมากขึ้นแล้วหลายคนที่มาติดตามการเมืองหลังๆซึ่งดิฉันรู้ว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ลึกอะไรมากมายก็คือจะดูจากข่าวดูจากโซเชียลในวันนี้มันก็เต้นกันไปตามกระแสแต่จะบอกเลยนะคะว่า กรณีอย่างนี้มันจะเป็นการที่ทำให้คนไทยนะได้รู้ว่าจริงๆแล้ว นะคะการที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลหรือการจะเข้าสู่การเมืองนั้นไม่ได้มีแค่พวกเราที่จูงมือของพวกเขาโดยการลงคะแนนเสียงให้กับพรรคการเมืองที่เราชอบและเราอยากให้เขามาบริหารประเทศ นะคะเราสามารถพาเขาเข้าสภาได้ พรรคเพื่อไทยถูกเลือกมาด้วยจำนวนของคะแนนเสียง สิบจุดเก้า ล้านเสียงเกือบ สิบเอ็ด เสียงเกือบ สิบเอ็ด ล้านเสียง นะคะ สิบจุดเก้า ล้านเสียง นะเลือกมาขนาดนี้ แต่ก็มีคนแค่เก้าคนเท่านั้นนะคะที่สามารถทำให้ นายกรัฐมนตรีที่เข้าได้เข้าสภาได้มาเป็นนายกเพราะประชาชนเนี่ยหลุดจากตำแหน่งไปได้แบบง่ายดาย นะคะแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าหยุดไปทีนี้ฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า กรณีนี้ก็คือเอาเอาง่ายๆเอาที่เข้าใจได้ง่ายๆเลยนะคะก็คือ เมื่อศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะพรรคเพื่อไทยเองนะคะตอนนี้ คือปกติแล้วนะคะมันก็จะมีพวกกลุ่มที่จะ ที่เขารวมตัวกันที่มาขับไล่รัฐบาลเนี่ยนะคะหรือมาละบีบให้นายกลาออกยุบสภา วันนี้จะต้องบอกว่า ตอนที่พรรคภูมิใจไทยนะคะถอนตัวออกจากรัฐบาล จากการร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะพอไปเป็นฝ่ายค้านปุ๊บเนี่ย เขาก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะอภิปรายนายกคือวันนี้ก็อยากจะถามเหมือนกันค่ะว่าจะไปอภิปรายนายกคนไหน เพราะนายกวันนี้ถูกให้สั่ง ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ดิฉันกำลังจะบอกว่า ตอนนี้ก็คือเรื่องของการยุบสภาเรื่องของการให้นายกลาออกนั้นก็หยุดพูดกันได้แล้วนะคะจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมานะคะเพราะฉะนั้นพวกที่แดกแห้วจริงๆก็คือพวกที่ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเล่นงานนายกแล้วก็รัฐบาลนี่แหละ แล้วคำว่ายุบสภาเนี่ยท่านบอกว่าวันนี้พูดกันเยอะมากว่านายกควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการยุบสภา ดิฉันก็อยากจะถามเหมือนกันนะคะว่าถ้าจะต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วมันจะต้องมีแต่นายกคนเดียวเหรอคะที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบตรงนี้แล้วไอ้พวกที่มายื่นล่ะคะ วันนี้เนี่ยนะคะในที่ประชุมของ ยู เอ็น เขามีการพูดถึงกรณีที่ ทำไมนะคะยังมีการที่จะเอาผิดกับคนที่ถูกกระทำ นะคะ ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะมีการไปแจ้งความแล้วนะคะกรณีที่ใช้คลิป นะในการที่จะมาปล่อยคลิปก็คือมันผิดกฎหมายของประเทศไทย เพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันมองว่าถ้าหากว่าจะมีการตัดสินว่านายกรัฐมนตรีนี้มีความผิด มันก็เท่ากับว่าไปกระทืบซ้ำกับคนที่ถูกกระทำอยู่แล้ว แล้วโดยเฉพาะนะคะกฎหมายตรงนี้เนี่ยในบ้านในบ้านเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ยมันมีการใช้กฎหมายตรงนี้อยู่ นะคะแม้ว่าในที่สุดนะคะนายกแพทองธารจะถูกศาลตัดสินว่าอย่างไรก็แล้วแต่แต่ในความรู้สึกของคนที่ไม่ได้เกลียด ไม่ได้เป็นคู่อาฆาตไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาจะมาไล่นะโดยที่ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยเนี่ยก็จะต้องถูกมองว่าอะไรคะ คือแม้ว่าจะต้องหลุดจากตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แพทองธารนะก็จะได้รับความเห็นอกเห็นใจแล้วก็รู้สึกว่าถูกกระทำมากเกินไปมันจะเป็นความรู้สึกหรือความคิดที่เป็นมุมกลับด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเรื่องนี้นะคะถามว่า นะในทางของหน้าตาหรือในทางของอะไรก็แล้วแต่ที่ใครๆบอกว่าโอ้โหดูสิโดนไปแล้วอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันบอกว่ามันก็ไม่ใช่แค่แพทองธารหรอกค่ะที่จะโดนนะคะวันหนึ่งพวกมึงก็อาจจะโดนด้วยเหมือนกันไม่ต้องไปดีใจไป ตราบใดที่ยังคงใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ ที่สำคัญเลยก็คือดิฉันบอกว่าวันนี้นะคะเข้าทางหมด เข้าทางยังไง นะคะการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หมายความว่าแพทองธารจะมีโอกาสตั้งหลัก